สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมพบกับผมแฟร์ SKG ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นพระนะครับผมตามความคิดของผมเองนะครับผม จะเป็นยังไงบ้างก็มาดูเลยครับสำหรับสิ่งที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะนะที่ผมเห็นก็คือพระสายซับนะครับผม พระสายซับในแนวทางของผมนั้นนะฮะมาดูกันเลยนะครับผม จริงๆในเรื่องของ status เนี่ยผมไม่ fix นะก็คืออย่างน้อยผู้ชมก็ต้องมี INT นะฮะ INT VIT INT DEX หรือว่าจะคิดอะไรไม่ออกก็คือเนี่ยฮะไปตามนี้เลยแล้วกันนะฮะ นี่ผมก็มีแต้มที่ยังไม่ได้อัพด้วยนะฮะผมอัพเลยแล้วกัน ตรงนี้ของผมเป็นสายซับนะฮะ โอเค ผมไม่ได้ fix INT ล้วนแต่ถ้าเป็นสายเก็บเวลผมจะอัพ INT ล้วนนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นสายซับไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะฮะให้มี VIT ให้อึดบ้าง ครับส่วนปัจจัยสำคัญนะฮะสิ่งหลักๆที่คนอยากรู้มากกว่า status เพราะ status ส่วนมากคนก็ คิดออกแบบเองกันได้อยู่แล้วใช่ไหมว่าจะอัพแนวไหนก็แล้วแต่ความต้องการของเราแต่สิ่งสำคัญคือ skill นะครับ มาดูกันเลยนะครับผม ความคิดของผมนะเนื่องจาก Black Version นี้เนี่ยการที่เราจะ ไล่ buff skill สูงๆที่มีระยะเวลาในการไล่ นะฮะ ช่วงแรกๆเนี่ยมันจะใช้เวลาไล่นานมากถ้าเราของไม่แน่นเปี้ยนะฮะฉะนั้น ในการอัพ skill บาง skill เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องอัพให้เวล10หรือว่าเวลสูงๆนะครับผมเพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยไล่ช้า ยกตัวอย่างนะครับผม skill Century นะครับผม อัพ10ก็จริงแต่ผมจะใช้แค่เวล4สมมติว่าผมใช้เวล10นะฮะเอามาดูเวล10กันเลย นะครับมันก็จะไล่นานนะครับผมตามนี้เลยครับผม นานยังไงนานเวลาเราลงดันนะฮะเรามาดูกัน นี่ฮะ เวลาเราไปลงดัน deck อะไรแบบนี้ฮะ หรือว่าดันบอสนะฮะที่มันมีจังหวะที่ลูก ท่านผู้ชมต้องหลบ skill หลบสิ่งกีดขวางอะไรต่างๆที่เขาป่วนอ่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยฮิวได้ไม่ต่อเนื่องฉะนั้นการไล่ ถ้าเน้นไล่เร็วๆไว้ก่อนอ่ะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า บอสมันไม่ได้ตีแรงเวอร์ขนาดนั้นนะครับผมหมายถึงว่าบอสในดันคริสตัลนะฮะ ฉะนั้นผมก็จะอัพไว้แค่นี้ พอนะครับผมยกเว้นว่าถ้าเป็นบอสนอก map เราก็ใช้เวลเต็มได้นะครับผมเพราะตอนนั้นเพราะว่าบอสนอก map เนี่ย บอส map โลกเนี่ยก็คือ คนเขาจะแจกมันเยอะอยู่แล้วตรงนั้นมันก็เลยเราเอาเวลที่ไล่ช้าๆได้นะครับผม ก็จะใช้แค่เวลประมาณ4ก็พอนะฮะนี่ผมจะไล่เวล4เห็นไหมฮะ มันเพียงพออยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเรามี skill heal เยอะนะฮะ ต่อมา skill ต่อไปนะครับผม Sanctuary นี่เป็น skill ของ Priest นะครับผมก็คือคลาสแรกยังไม่มีนะฮะ heal นี้ท่านผู้ชมอัพเต็มได้เลยนะครับผมแล้วก็อัพนี้ได้เลย เสริม heal ให้แรงขึ้นนะครับ heal นี้เต็มได้เลย Blessing เต็มได้เลยนะครับผมเพราะเป็น skill ที่ไม่มีเวลาในการไล่นะครับผม AGI ก็เต็มได้เลย แต่ช่วงแรกๆอาจจะตอนเป็นคลาสหนึ่งเนี่ยอัพไปแค่5ก่อนก็ได้นะผม5 5 5 5นะฮะ ส่วนนี่ครับไคลี่นะครับผมก็อัพไปแค่5พอนะครับ Light Blessing มันก็เป็น skill heal ที่เรากดแล้วจะ heal ให้ทั้งตี้แบบเป็นเด้งอ่ะเป็นเด้งนะ heal เด้งแบบ คล้ายๆ Sanctuary นะครับผมนะ คล้ายๆ Sanctuary แต่ว่าดีตรงที่ว่า heal ให้ทั้ง ทุกคนในตี้ไม่ว่าจะยืนไกลแค่ไหนนะฮะ ประมาณนี้ครับผม ก็เป็นจังหวะจังหวะ skill นี้ cooldown นาน แต่มีไว้ก็ดีนะครับผมไว้ combo กับ Sanctuary นะครับผมในช่วงแรกๆ อย่างที่ผมบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องอัพ Sanctuary ให้เต็ม ไม่จำเป็นต้องใช้เวล10 Sanctuary ก็คือใช้เนี่ย ใช้สลับกันไปได้นะแก้ขัดหน่อยมันช่วยในการ regen นั่นเองนะครับผม เน้น regen TT ส่วน heal เลือดเยอะก็ใช้ heal ถ้าเพื่อนเราเลือดลดเยอะก็เน้นใช้ heal ใหญ่ไปดีกว่า นะฮะ เพราะว่า Ragnarok เวอร์ชันนี้เนี่ยดันตรงนั้นนะฮะดันคริสตัล บอสจะไม่โหดเท่าไหร่ damage ไม่ได้จ๋าเท่าไหร่นะฮะ ส่วนมากจะตายกับพวก สิ่งก่อกวนใน map มากกว่านะครับผมแต่ damage บอสนี้ไม่เท่าไหร่ ฉะนั้น ได้ heal ที่แบบเป็นประเภท heal หมู่เนี่ยอัพไม่ต้องเยอะนะฮะใช้เวลน้อยก็พอแล้ว ยกเว้นว่าคุณเปจนของแน่นแบบไล่เร็วแล้วคุณก็ใช้แบบจัดเต็มได้เลยนะครับผม ส่วน skill อื่นนะก็อัพได้ตามความต้องการนะครับผม ถ้าใครที่เคยเล่น Priest มาหลายเกมแล้วคุณก็สามารถออกแบบเองได้นะ ถ้าตี้เรามีพวกทำ damage เยอะๆ S Hunter นะครับผมก็เนี่ยอัพกอเรียช่วยให้ทีมนะครับผมได้ค่า luck เพิ่มขึ้นครับเพิ่มคีด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ต้องอัพอยู่แล้วฮะ ก็เป็นรองลงมาจะอัพไหนก่อนก็ได้นะครับผมพอสุดท้ายคุณก็ได้อัพ2อย่าง นะ ตรงนี้จะเป็นช่วยของ เรื่องของเพิ่ม def นะฮะอันนี้ท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วนะครับ นะฮะ ก็ skill ที่สำคัญก็อยู่ที่ประมาณนี้ผมว่ามันก็ไม่มีอะไรมาก อย่างที่ผมใช้ก็ตามที่ผู้ชมเห็นข้างล่างเลยก็คือมี heal เดี่ยว Sanctuary เวล4นะฮะ Blessing ชุบ ครับผมแล้วก็ระฆัง กอเรีย อ๋อนี่ก็ไคลี่ด้วยนะผมไว้ buff ใส่ แล้วก็ Light Blessing นะครับเป็น heal หมู่เหมือนกัน แค่ skill heal ก็3 heal แล้วนะ อันนี้เป็นสไตล์ของผมเอง ซึ่งมันไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะว่าเกมเราสามารถ re skill ได้เรื่อยๆนะฮะเพียงแต่ว่าต้องเสียตังค์แค่นั้นเองนะฮะเสียตังค์ในเกมนี่แหละฮะ เก็บเอา มันจะอยู่แต่อยู่ที่สไตล์ของเราเลยแต่โดยส่วนตัวที่ผมเล่นผมจะเล่นแนวนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันก็โอเคแล้วสำหรับผมนะครับผม สำหรับใครมีแนวทางอะไรยังไงก็สามารถพูดคุยแชร์กันได้นะครับผม นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งของสวมใส่อันนี้ผมพูดให้กับคนที่ ไม่เคยเล่นเวอร์ชันนี้ก่อนนะครับผมของสวมใส่ เน้นของที่เป็นลด cooldown นะครับผม ในช่วงแรกนะในช่วงแรกที่เรายังไม่มี item ยังไม่มีการ์ดลด cooldown ผมว่าอยู่ช่วงประมาณเลเวล1ถึง50เนี่ยที่เราต้องใส่ของลด cooldown ถ้าเราเวลสูงแล้วเราคงจะมีของแบบว่ามี option อะไรที่ลด cooldown เยอะแล้วเราอาจจะไปใส่เป็น คาถา หนึ่งมือนะฮะ แล้วก็ถือโล่ข้างหนึ่งนะฮะเพื่อทำให้เราถึกยิ่งขึ้นแต่ในช่วงแรกที่ผมประเมินจาก กิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นลงบอสอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับ Priest นะฮะ ก็โอเคของก็แล้วแต่ตามมีตามเกิดเลยครับ ชุดแรกๆก็ ใส่อะไรก่อนก็ได้นะผม ส่วนชุดวาไคลี่ใคร มีงบมีอะไรก็ทำชุดวาไคลี่เรื่อยๆนะครับผมนะฮะสายฟรีก็ทำชุดวาไคลี่ได้นะฮะสายเปย์ก็ชุดอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันทีหลังนะครับผมเอาให้คร่าวๆเอาให้เล่นได้ก่อนในช่วงแรกๆนะครับผมให้มีความ รู้ความเข้าใจพื้นฐานเล็กๆน้อยๆกับไอเทมแล้วก็ skill ของแล็กเวอร์ชันนี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามกันมาได้ครับสำหรับ คลิปนี้ผมก็แนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับก็ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ